วันนี้แวดวงฟุตบอลไทยลีกมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจอยู่หนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับนักเตะไทยที่เติบโตมาจากการเล่นฟุตบอลที่ยุโรปนะครับจนมีโอกาสติดทีมชาติไทยแล้วก็ได้ย้ายมาไทยลีกมาเล่นกับเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าผลงานก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีสื่อหลายสื่อนะครับลงข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่าเจ้ากันธนวัฒน์เนี่ยยกเลิกสัญญากับเมืองทองยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการก็ค่อนข้างที่สร้างความงุนงงแล้วก็เป็นประเด็นในโลกออนไลน์ของแฟนฟุตบอลไทยมากมายนะครับเนื่องจากว่าธนวัฒน์เองก็เป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่หลายคนจับตามองว่าเป็นของดีนะครับในเรื่องนี้เองผมก็ได้รับข้อมูลมานะครับจากน้องๆหลายๆคนที่อยู่แวดวงข้างในเมืองทองแล้วก็ตัวของนักฟุตบอลเองก็สาเหตุหลักๆก็น่าจะเป็นอย่างที่บางสื่อลงไปนะครับก็คือมี ปัญหาในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับเรื่องของเงินที่อาจจะไม่ได้ตามที่สัญญากันไว้อะไรทำนองนั้นนะครับก็เลยมีการขอยกเลิกสัญญากันไปนะครับซึ่งธนวัฒน์เนี่ยตอนที่มาเมืองทองเนี่ยเขามีเรื่องของอาการบาดเจ็บแน่นอนในช่วงการบาดเจ็บมันลงเล่นไม่ได้มันก็มีการตกลงรายละเอียดกันเงื่อนไขนึงแหละซึ่งก็โอเครับกันได้นะครับจนกระทั่งธนวัฒน์เนี่ยหายเจ็บกลับมาเล่นให้กับเมืองทองก็มีการเพิ่มเงื่อนไขอะไรกันไปก็ว่ากันไปสำหรับค่าเหนื่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนว่ามันไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้ก็เลยมีการยกเลิกสัญญากันไปนะครับอันนี้เดี๋ยวรอทางสโมสรออกข่าวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจหลังจากนี้ก็คือว่าธนวัฒน์จะไปไหนต่อนะครับตามข้อมูลเนี่ยนะครับธนวัฒน์เนี่ยเอเย่นน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับก็ในเมืองไทยเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมว่ามีไม่กี่ทีมที่สามารถจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับธนวัฒน์ได้เพราะว่าเขาเป็นคนไทยแต่ว่าเรทค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็พอๆกับนักเตะต่างประเทศนะครับอย่างที่บอกเขามาจากยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเหนื่อยมันสูงมากนะครับทีมที่จะมีกำลังจ่ายไหวก็มีอยู่ไม่กี่ทีมนะครับแต่ว่าจากข้อมูลที่ได้มาเราคงจะไล่เรียงไปอย่างเช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้ยินว่า ธนวัฒน์จะไม่ไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะถูกมองได้ว่าเป็น connection ของ King Power อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามาจากเลสเตอร์มันก็เป็น King Power เหมือนกันแล้วถ้าไปบุรีรัมย์เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะคนที่อยู่ใกล้ชิดเขาเล่ามาให้ฟังว่ามันก็เลยเป็นห่วงเรื่องภาพลักษณ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีนี้มันก็จะเหลือกี่ทีมการท่าเรือเองก็มีข้อมูลว่าเขาไม่ไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันนะครับส่วนอีก2ทีมที่พอจะมีกำลังจ่ายได้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่านะครับก็คือ BG ปทุมยูไนเต็ดซึ่งก็เป็นทีมที่มีตังค์แหละนะครับแต่ว่าทางประธานสโมสรก็ยืนยันแล้วว่าปิดตลาดนักเตะไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าจะมีการเปิดใหม่หรือเปล่าซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ BG ปทุมนะครับขณะที่ True Bangkok United ก็เป็นอีกทีมที่มีคนหลายคนถามกันเยอะมากว่าจะเอาธนวัฒน์หรือเปล่าเพราะว่าต้องไปเล่น AFC Champions League ด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ว่า True Bangkok เองก็ผมว่าก็จับทางลำบากเหมือนกันเพราะบางทีเขาก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์นะครับเพราะฉะนั้นการเสริมตัวผู้เล่นมันก็จะไม่ค่อยว้าวในหลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสู้หรือเปล่านะครับและอีกข่าวหนึ่งก็คือเอเย่นเนี่ยเหมือนกับว่าจะให้กลับไปเล่นที่ฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าไปเล่นในลีก รองลงไปนะครับทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็คงจะอยู่ในช่วงนี้แหละครับช่วงสุดท้ายเนี่ยฝุ่นตลบก่อนที่ไทยลีกจะเปิดฤดูกาลนี่แหละว่าจะมีการเคาะอะไรกับทีมในไทยลีกหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องกลับไปที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ต้องดูอีกทีว่าสภาพร่างกายเขาที่มีการบาดเจ็บมาเนี่ยมันหาย 100% หรือยังนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาหลายคนพูดถึงกันเยอะมากเรื่องของธนวัฒน์นะครับผมก็มาเล่าให้ฟังตามข้อมูลที่มีอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนทั้งหมดรายละเอียดอย่างเป็นทางการทั้งหมดรอทางสโมสรเขาชี้แจงอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วก็จับตาดูด้วยว่าอนาคตของเจ้ากันจะไปทางไหนต่อครับ